สวัสดีครับผม
ฮัลโหลว่างไหมครับ
ว่างครับ
เอาเละเลยครับ
อ๋อ ครับ ไอ้งวดวันที่ 1 มิถุนา
ครับ
ครับ
วิ่งบน
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว วิ่งบน วิ่งบนตัวไหนครับ
2 กับ 3
2 กับ 3 เด่นตัวไหนครับ
เด่น 3ครับ
ครับ
หน่วยบน
อืม
หน่วยบน 890
หน่วย
หน่วยบน
หน่วยบน หน่วยบน 8
90 ตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์
8 9 0 ครับ
จับคู่ จับคู่
โอ้ อันนี้หลักหน่วย อันหลักสิบ ไอ้หลักสิบ 2 กับ 3
ไอ้เป็นตัววิ่งนะเนี่ย หลักสิบนะเนี่ย แต่ว่าเป็น
โอ้ ครับ
ครับ
โอ้ ครับ
ครับ จับคู่ก็จับคู่
ครับ
28
28
29
29
20
20
38
38 ครับ
39
ครับ
30
ครับ
เน้น 28 กับไอ้ 30 ตัว 30 เน้นเลย เน้นหนัก
โอ้ ไอ้ 30 เนี่ย
ๆ ครับ เน้นหนักๆ เลย 30
ครับ กับ 28 นะ
ครับ 28 เบาๆ แต่ว่าเน้นอยู่หนักๆ สุดๆ
ครับ
นึงเอาล่างไหมครับ ล่างพอมา 10 ล่าง 6 ตัวเดียวครับ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว หลักสิบล่างอะ
ครับ หลักสิบล่าง 6 ตัวเดียว
เดี๋ยวครับ
ครับ
10 ครับ
หน่วยล่าง890
หน่วยล่าง หน่วยล่าง890
ครับ
มันตัวเดียวกับบนน่ะ
ครับ
จับคู่ครับ
68 69 60
6 8 6 9 6 0ครับ
ครับเน้นที่68
เน้น68ครับ
ครับ โต้เน่วันนี้บนโต้แน่นอน ตามตู้แน่
โอ้ยบนกับบนนี่มั่นใจที่30
ครับครับตามรุ่นผมมั่นใจอย่างเองห้าตัวเทียบเลย
ครับ
ตามรุ่นมาแน่วันเนี้ย
มั่นใจที่30ครับ
ครับ
ส่วนล่างนี่มั่นใจที่68
ครับ
ครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เอาพี่น้องพันได้เขียนวันที่ได้พี่น้องเพิ่นโทรมากอัดปืบเลยเพราะเพิ่นเว้าเร็ว เพราะว่าเพิ่นเว้าเร็วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวเลขอะ นั่นแหละ เดี๋ยว ชื่อเสียงเรียงนามกับพันได้เขียนเนาะพี่น้อง เดี๋ยว เขียนชื่อก่อนศีรษะเนี่ยได้พี่น้องเด้อเบิ่งคลิปให้จบน้ำเนี่ยพี่น้อง เอา เป็นไรพี่น้องเดี๋ยวขออ่านเดี๋ยวเขียนชื่อเขียนเสียงเพิ่นก่อน1 6 เอ้ย 6 8 คนสุราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเขาเบิ่ง เทียบใส่กัน เพราะว่าล่างออกก่อนเนาะพี่น้องล่างออกก่อนเด้อ ล่างนี่เป็นหลักสิบเด้อพี่น้องเป็นหลักสิบแล้วก็เป็นเลขวิ่งพร้อม เพิ่นให้6ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้6ตัวเดียวล่างนี่ ล่างเพิ่นให้วิ่ง6 6ตัวเดียว6ตัวเดียวเนี่ยก็เป็นหลักสิบพร้อมเด้อพี่น้อง เลขติดเลขประกบหลักหน่วยเนี่ยเพิ่นก็890ตัวเดียวกับบนเลย890หลักหน่วย จับคู่เนี่ยก็คือ68 69 60ก็ให้ว่าตรงๆแล้วเนาะพี่น้องอันนี้เป็นหลักสิบอันนี้เป็นหลักหน่วย ตรงๆบนก็ตรงๆล่างก็ตรงๆส่วนล่างนี่เพิ่นให้วิ่ง2กับ3เพิ่นเน้นที่3นะพี่น้องเด่นที่3อันนี้เป็นหลักสิบคือกันนี่ บาดนี้หลักหน่วยกับตัวเดียวกันกับล่างนี่890นี่ก็เป็นหลักหน่วยได้พี่น้องเด้อเป็นหลักหน่วย เพิ่นจับคู่นี่ก็คือ28 29 20 28 29 20 38 39 30เพิ่นว่า ให้หนักๆคือ30มั่นใจคัก30เอาหนักๆว่าซั่น กับ28เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าที่แน่ๆเพิ่น เว้าเพิ่นย้ำคักคือ30เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเพิ่นย้ำให้คักๆคือ30นั่นแหละพี่น้องพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่น่ะ คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ให้ว่าบนล่างตรงๆเด้อพี่น้องเด้อบนล่างตรงๆบ่ต้องกลับ เลขเพิ่นปักหลักให้แล้วหลัก10หลักหน่วยเพิ่นปักหลักให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ขอบบุญขอบคุณคนสุราษฎร์หลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม